สวัสดีครับสวัสดีกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมสวัสดีกับคลิปวิดีโอครับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับก็ขอให้ปาฏิหาริย์ขอให้สิ่งดีๆนะครับความมงคลเกิดกับชีวิตของสมาชิก FC ทุกคนทุกท่าน นะครับผมเนาะก็สำหรับก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปวิดีโอนี้นะครับ คำเตือนให้รับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานหรือเพื่อความมงคลนะครับอาจจะนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลแต่ละบุคคลแต่ละท่าน นะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับ ห้ามเล่นการพนันนะครับทางช่องเราไม่สนับสนุนนะครับแล้วก็ การวิเคราะห์เลขมงคลนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตาม Subscribe นะครับให้กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ เนาะทุกคนทุกท่านขอให้โชคดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลนะครับของลาวพัฒนานะครับ4 5 6 ประจำที่6นะครับกรกฎาคมปีพุทธศักราช2565 หรือวันที่6นะครับเดือน กรกฎาคมนะครับปี 2022 นั่นเองนะครับผมเนาะ <coughs> ก็ สำหรับคลิปนี้ จะเป็นการวิเคราะห์ของลาวพัฒนานะครับ ย้ำว่าของลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับไม่ใช่ของ ฮานอยหรือไม่ใช่ของ รัฐบาลไทยนะครับผมก่อนที่จะไปวันที่6นะครับเรามาดูของวันที่4นะครับตกลงไม่รู้จะออกหรือไม่ออกวันที่6แล้วน่าจะออกกันแหละนะครับถ้าไม่ออกแล้วก็ ผ่านนะครับก็น่าจะออกนะครับน่าจะออก นะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับผลของวันที่4นะครับมีใครนะครับ มีใครจับคู่หามหรือไม่นะครับมีใครจับคู่หามหรือไม่ นะครับมีงวดนี้ผมวง2ตัวครับ มาตัวหนึ่งนะครับดับอยู่ทุกตัวแล้วนะครับผมบอกเลยถ้าทำสูตรเดิมนี้ดับมาดีมากๆนะครับ เรามาดูกันผลนะครับ480นะครับ303นะครับ480 303นะครับเดี๋ยวมีคนถามผลมานะครับผมนะผมถามก่อน480 303 <coughs> แทนข้อความที่ถูกตรึงโอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมได้วิเคราะห์ผมวิเคราะห์เป็น2แบบนะครับส่วนนี้จะเป็นดับ ส่วนนี้จะเป็นเด่นนะครับตัวนี้ก็คือเน้นพิเศษ นะครับมาดูกันนะครับดับหลักพันนะครับ1ตัวคือเลข1ออกเลข0ปึ้มนะครับดับหลักร้อย2ตัวนะครับ0กับ1นะครับออกเลข3แน่นะครับแบบนี้มาดีแฮะนะครับ ค่อนข้างที่จะมีความน่าเชื่อถือนะครับไม่ใช่มีความน่าเชื่อเนี่ยน่าไว้วางใจสำหรับดับนะครับหลายคนตามเฉพาะดับนะครับทีนี้มันหลัก10ครับ1ผมบอก ออก0หลักหน่วย2นะครับ ออก3นะครับป้า เกือบไหมครับคุณดูหลักร้อยครับหลักร้อยผมบอก0กับ1ดู ค่อมกลางเลยครับ <laughs> โอ้โหหวั่นเหมือนกันนะครับนี่มันดูตัวเด่นครับตัวเด่นนะครับนี่งวดนี้นะครับผมบอกไปว่า6กับ8ออกตัวไหนครับ8นะครับ8ไม่ว่าจะดูผล6ตัวนะครับ8ก็จะไปอยู่ล่างนะครับถ้าดูผล5ตัว8ก็จะไปอยู่ล่าง นะครับ แต่ผล4ตัว ไม่เข้า <laughs> นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับตรงนี้ นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับตรงนี้ไม่ใช่ดิ เอ๊ะผมเขียนผิดเดี๋ยว ต้อง40นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ408นะครับผมก็ นะครับ408ไม่ใช่80นะครับ408ตาย <laughs> นะครับเอา408นะครับบางคนนี่พิมพ์อะไรแล้วเนี่ยบอกว่าไม่ใช่เลยนะเนี่ยนะครับฟังให้มันจบก่อนเนาะทุกคนนะ มันก็เข้านะครับ8 8เข้าหมดอะไม่ว่าจะเป็น4ตัว4ตัวไม่เข้าไอ้ผลดู6ผล6ตัวนะไม่เข้า แต่ที่เข้าก็จะพวกดูผล5ตัวนะครับ ท่านที่ดูผล5ตัวนะครับแล้วก็ ผล4ตัวก็จะเข้าล่างทั้งคู่เลยนะครับก็จะเข้าล่างทั้งคู่เลยนะฮะ0880ไม่ได้ประกบให้เสียดาย นะครับเสียดายแต่มันเข้าหนักตัวนี้ครับ กี่งวดแล้วที่ผมเน้นแบบนี้นะครับไม่ได้ผมเน้นหรอกคือมันเด่นพอกำลังมันเด่นปุ๊บเนี่ยผมก็จะบอกนะครับกำลังมันเด่นปุ๊บผมก็จะบอกและดูนะครับ ครั้งแรกครับวันที่27ผมบอกพี่น้องหนักนะครับ ต่อมาครับ29พี่น้องหนักนะ และก่อนหน้านี้ครับ1กรกฎนะครับพี่น้องกับเบิ้ลล่างครับที่มันออก6622พี่น้องก็ไป09นะครับและงวดนี้นะครับของวันนี้วันที่4นี่ดูครับ จะเลยครับ พี่น้องไม่มาครับมาแต่หามนะครับมาแต่หาม เต็มๆเลยครับ นี่303นะครับ เข้าหาม303ผมไม่รู้ว่าใครประกบเอาเองหรือเปล่านะครับแต่หามเนี่ยทั้งหมดมันก็จะมีแค่100ตัวนะครับใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันก็น่าจะโอเคอยู่ นะครับตัวเด่นก็มาในส่วนของตัวนี้เลข8มาตัวเดียวต้องขอโทษนะครับมาไม่เยอะนะครับเขามาไม่เยอะนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับของวันที่6 นะครับ เหมือนเดิมนะครับดับส่วนดับเด่นส่วนเด่นนะครับ ดับหลักละ1ตัวนะครับ1,110หน่วยมีหลักร้อยที่ผมดับ2ตัวนะครับ หลายคนรออยู่ดับ พันนะครับ ร้อย สิบและสุดท้ายคือหลักหน่วย <coughs> มาดูดับกัน ดับหลักพันนะครับเลข5ถ้าใครชอบเลข5ก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่วิจารณญาณนะครับ หลักร้อยนี่ใน2หลักนี่7 7กับ8นะครับ หลักพัน1หลัก ไม่ใช่หลักพันหลักสิบผมพูดผิดนะครับ หลักหน่วย3ดูตัวเด่น มาดูตัวเด่นนะครับ อ้าว ปากกาจางไปหรือเปล่า ใช้ปากกาเข้มๆ8 กับ 9นะครับถามว่ามั่นใจไหมนะครับ ก็มั่นใจนะครับ แต่จะมากจะน้อยก็ ผมไม่อาจบอกได้นะครับ ไม่ยอมเรียงนะครับ เมื่อกี้ผมก็คิดว่าจะเรียงไม่เรียงนะครับ8 9เดี๋ยวนะ9โอ้โห7 2เลข8ตัวนี้มันทำไมเป็น infinity อย่างนี้นะครับมาดูนะครับประกบนะ8 9 8 7 8 2 9 2 7 2 9 7เบาๆนะครับ0 8 7 0 8 9 0 8 2 0 9 2 9นะ8 7นะครับเดี๋ยวมันจะออกกลัวมันจะออกแบบอภินิหารเบิ้ลบนเบิ้ลล่างเหมือนที่ผ่านมาเมื่อก่อนนะครับ ทีนี้นะครับหลายคนก็จะจ้องนะครับหลาย ไอ้เรื่องพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวนะดูก่อนนะ เข้ามาหามแล้วพี่น้องกับเบิ้ล เอายังไงเดี๋ยวนะ ผมดูก่อน นะครับอย่างนี้มันต้องใช้การดูนะ พี่น้องเบิ้ลพี่น้องเบิ้ลแล้วก็มา พี่น้องพี่น้อง หนึ่งปึ๊บ ปึ๊บ งวดล่าสุด พี่น้องครับพี่น้อง พี่น้องจะแรงกว่า เบิ้ลนะครับเบิ้ลเบาๆนะครับ มีเขาเบิ้ลอยู่นะครับ แต่ว่าถามไหน ที่ ถามว่าพี่น้องกับเบิ้ลอันไหนน่ามากกว่ากันนะครับพี่น้องนะครับ พี่น้องและก็พี่น้อง ตัวเลขพี่น้องเนี่ยนะครับเดี๋ยวดูก่อน มีโอกาสที่จะมาในส่วนของ หลัก10กับหลักหน่วยไม่ใช่หลักร้อยกับหลักพันนะครับเนี่ยมีโอกาสมาในหลักนี้ มีโอกาสมาหลักร้อยกับหลักพันนะครับเบิ้ลมีโอกาสมานี่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันมีโอกาสมาทั้งหมดนะครับนี่มาตรงนี้ นะครับดูสถิติเห็นไหมครับวันนี้98วันนี้มา10หน่วยวันนี้มา10กับพัน นะครับ นี่มาหมดเลย นะครับอันนี้ก็ทั้งพี่น้องทั้งเบิ้ล อันนี้ไม่มานะย้อนไปก็มาอีก2 1เห็นไหมนะครับ นี่ก็4 3นะครับส่วนใหญ่ก็จะมาล่างนะครับก็คือ10กับหน่วยนะครับถ้าจะพี่น้องพิกัดเนี่ย10กับหน่วยไม่ใช่พูดผิดอีกแล้วนะครับหลักพันกับหลักร้อย นะครับพี่น้องมีโอกาสมาหลักพันกับหลักร้อยคอยดูนะครับคอย ดูเอานะครับไปลุ้นเพื่อความบันเทิงกันนะครับนะให้ดูเพื่อความบันเทิงย้ำว่านี่คงเป็นของ ลาวพัฒนานะครับเป็นของประเทศลาวนะครับของประเทศลาวนะทุกคนทุกท่านเนาะถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับส่วนใครนะครับอยากจะเป็นสมาชิกทางช่องเราช่องศรัทธาปฏิหารก็ เรียนเชิญได้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับผมขอบพระคุณสวัสดีครับ